ขอบคุณสำหรับมิตรภาพดีๆและที่สู้มาด้วยกันครับ คือมันจะเศร้าแล้วเชียว
ก็ยินดีด้วยครับนุกธนดล ยินดีกับความสำเร็จ ยินดีและดีใจด้วย สมกับที่ฝ่าฟันต่อสู้กับอุปสรรค ตลอดระยะเวลาสามปี คือบททดสอบในชีวิตของคุณ คุณได้ก้าวผ่านบททดสอบนี้มา ด้วยใจที่แข็งแกร่งของคุณ ไม่ว่าคุณจะย่อท้อหรือเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน คุณก็ก้าวก้าวผ่านมันมาได้ ผมดีใจที่คุณมีวันนี้ เราอาจจะเพิ่งรู้จักกันได้แค่สองปี แต่ตามจริงเรารู้จักกันได้สามปี ผมดีใจด้วยที่วันนี้คุณมีวันนี้ทำให้แม่ คุณแม่คุณพ่อของคุณยิ้มได้ ดีใจด้วยครับ
ขอบคุณครับ